ขาวนี่แม่นี่
แม่นี่
นี่สามแม่นี่หาตัวครับพี่น้องมักตัวเลยครับผ้าเบิ่งมาเนาะครับเนาะโทรมาหาเราได้เนาะ
ครับ 064
โทรมาบ่ได้พอ 064 104
104 2049
2049
อีกเบอร์ครับ
อีกเบอร์หนึงครับ
089
089
279
279
1655
1655
พ่อบุญลาบ้านหนองแวงยาว
พ่อบนหลาบ้านหนองแวงเหย้า
ติดต่อมาได้ครับง้อสวยแม่
อำเภอหนองสองห้อง
ครับครับ
มือนี้มีแต่งามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับครับพี่น้องเบิ้ง
นี่ครับนี่ แม่นี่สุดยอดครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่คายครับนี่
อย่าลืมโทรมาหลังไม้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
เอามาเบิ่งแม่ใหญ่ๆครับนี่เบิ่งแดงๆน้อยๆแล้วเบิ่งสีใหญ่ๆเติบแล้วครับเนาะ นี่ครับแม่นี่โอ้นมงามครับนี่นมใหญ่นมงามครับชัดเจนนะครับเนาะ นม หัวหางเกือบฮอดดิน หนาโหนกนู่นติดโบดหลายครับแม่ลูกครับเนี่ย ลูกเพศแม่เพศผู้ ลูกเพศผู้มาเบิ่งด้านหางมัน นี่ครับ ด้านก้นด้านหางมาเบิ่งลูกไส้เพิ่นครับนี่ โอ้หนาตัวนี้ไหม
เป็นพอพันธุ์ได้
โอ้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะนี่ครับ
เป็นพอพันธุ์ได้เลยล่ะ
ลูกก็ใหญ่เติบแล้วตัวนี้เนาะลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วบ่ล่ะ
8 เดือน
8 เดือน แม่ท่านทับไปนอครับนี่
แม่ทับแล้ว
โอ้มีใบพร้อมซีไว้ยัง โอ้นี่ครับหนึ่ง
1 2 2
ซีไว้122แม่ทับซีไว้122ไว้ครับทับท่านผ่านจากรอบแล้วนี่
ผ่านรอบหนึ่ง
ผ่านหนึ่งรอบแม่นี่ก็สูงอยู่ มี145อยู่เลยเนาะเกือบ150เพิ่นได้นี่เนาะเพียงปากผมนี่ครับนี่ เกือบ450แม่นี่เนาะบัดนี้นี่ลูกไส้เพิ่นเนาะครับนี่ ลูกไส้ตัวนี้โอ้หน้าผากไงครับนี่ลูกพ่อได้น้อยเนาะ
คนมาแลมโบ
เพิ่นว่าลูกแลมโบ้เนาะ ครับเอ้าพี่น้องแม่นี่ทับไปเรียบร้อยเด้อครับทับซีไว้122ไว้ พร้อมลูกไส้เปิดไปราคาเท่าไหร่ครับ
แสนกับ5,000
แสนกับอีก5,000แม่นี่นมดีชัดเจนครับติดเครื่องติดดำมาเรียบร้อย
ประกันตัวเนี้ย
พร้อมลูกไส้ทกทุนทอนรับประกันเนาะ
ครับผม
ครับนี่ทกทุนทอนรับประกันงวก็อยู่นอกช่องของเขานี่เนาะ
ครับผม
100,000กับอีก5,000ครับพี่น้องสนใจได้ทักมาเบอร์ใดครับ
062ครับ
062
482
482
3373
3373
พ่อหมันโรงเรียนศรีนกาวครับ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
พอหมานโรงเรียนตรงขามโรงเรียนศรีนกเกาเนาะ นี่ครับนี่อยู่โรงเรียนศรีนกเกาไอ้ น้องสองห้องเขานี่เนาะเส้นทางกะ ออกจากน้องสองห้องไปทางบ้านไผ่ นี่ครับทักมาหาเพิ่นเลยครับนี่
สองเบอร์
ด่าไงเอาพออีกเบอร์หนึงก็ได้เนาะ
093
093
450
450
9884
9884
ประมาณสีนกเก่า
โทรเบอร์ใดเบอร์หนึ่งบ่ติดกะโทรอีกเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับครับ
นี่ครับโทรทักได้เนาะพี่น้องโอ้ลูกชายเพิ่นใหญ่เติบแล้วครับพุ่นน่ะ
8 เดือน
แม่เพิ่นก็ทับไปแล้วเด้อครับนี่พุ่นน่ะ สูงกับ445บวก150พุ่นแล้วครับนี่ เลยปากผมหน่อยนึงนี่เนาะ
โอ้ลูกครูเจ๊ ว่าลูกแม่
ทั้งแม่ทั้งลูก
เพราะว่ามันลูก
เชื่องดีหูดีแม่ พวกนี่ มาเบิงแม่ลูกลูกผู้อีก โคมหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับอันนี้ก็เป็นแม่ลูก เป็นงัวบามันแล้วครับบัดเนี่ยมาเบิง แม่ลูกบามันนะครับเนาะ เอาเบิงต่อครับแม่ลูกลูกผู้นี่นะครับเนาะสีแดงบามันแดงจึงครึ่งนะครับเนี่ย โอ้หัวเขาบ่เกิดพันใดนะครับนี่ เนี่ยลูกไส้เพิ่นนี่ครับ ลูกไส้เพิ่นโอ้รูปรอเติบได้นะครับหนังดี แข้งขาใหญ่ครับลูก หำดีเนี่ยตัวนี้หำเสมอสำเร็จนะครับตัวนี้ อนาคตพอพันธุ์อยู่ด้วยครับนี่หำเสมอดี ลูกแรกป่ะครับนี่ ลูกแรกเลยพะนะ เม็ดสีนี่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เม็ดสีแดงถือแดดนี่ คักด้วยครับ <laughs> แสบตาเลยนะครับเนาะเอาครับโคมนี่ห้องไว้เท่าไหร่นะครับ ห้องไว้95,000พี่น้อง95,000ครับ แม่เพิ่นก็สูงมา140ชน ลูกจักเดือนแล้วครับลูก8 เดือนแม่ท่านทับไป ลูกได้8 เดือนนี่ แม่ก็สิขึ้นแล้วล่ะเนาะ เอาครับ โคมนี่ราคานี่พี่น้องอยากได้ลองโทร ทักถาม ต่อเอานะพี่น้องเนาะอ่ะครับโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
090
090
183
183
7950
7950นี่ครับทักได้ครับทักได้ นี่ครับ นุ่มดีสีเต่า เล็บหลังเงาเนาะครับเล็บหลังเงาขางหนึงครับบ่เสมอ นี่ครับเนาะแต่งได้ครับแต่งได้ นี่ครับ แม่ลูกนี่หนาครับลูกนี่หนากกขาใหญ่ นี่ครับลูกหนากกขาใหญ่ อนาคตพอพันธุ์นะครับเนาะ เอามาเบิ่งงัว แม่
ประมาณ4 เดือนแหละเจ้าของ
สีขาวๆนวลๆ2ตัวครับนี่ อันนี้อยู่ฝั่งสนามทางพีนะครับนี่ฝากรถฝากสนามฝากรถมาทางนี้ครับบ่มีหมองผูกทางพุ่นเลยมาผูกทางพีนะครับเนาะ อันนี้มาเบิ่งงัวพอปองนะครับเนาะนี่ครับ บ้านดอนแดงหนองสองห้องเองครับนี่ แม่นี่จะแม่สามแม่นี่ทับไปแล้วติ
ครับอันไออันงัวคุ้มฝูงเรา
โอ้ทับพอพันธุ์อยู่กับบ้านเลยเหรอติ
แต่ว่าแดงงามพอ
จานสีแดงครับ
แดงงาม
จักเดือนแล้วเนาะครับทับจักเดือนแล้ว
ประมาณ4 เดือนแล้วอ่ะ
โอ้4 เดือนแต่ว่าท้องเริ่มกลมเลยเนาะ
4 เดือน เริ่มกลม
เอาแม่นี่ เบิ่งจากลักษณะแล้วก็สิคือสิแม่นติดแล้วล่ะครับเนี่ยเพอท้องมันเริ่มกลมๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
36เว้าได้
ราคาเปิดไว้36ติ ครับแม่ม่านครับ36,000นี่เบิ่งดากเบิ่งท้ายด้วยครับเนาะ36,000เบิ่งดากเบิ่งท้ายโอ้ ท้ายใหญ่อยู่เด้ครับนี่ สูงก็สิมา140ชนๆเนาะนี่ครับไล่ๆผมพอดีพอดีครับ สิอยู่140แม่นี่ครับเนาะ แม่ม่านครับแม่ม่าน36,000ห้องไว้เนาะ อันนี้แม่สาวป่ะครับต่อมานี่
สาวกันพอกันจ้ะราคาพอกันจ้ะ
ราคาซ้ำกัน คอกเดียวกันสองตัวนี่ง้อมาคอกเดียวกันครับ แม่นี่เง่า แม่นี่บ้อนได้ทับเนาะ
จ้าว่าท่านได้ทับ
แม่นี่บ้อนทับครับง้อมาคอกเดียวกันราคาซ้ำกันครับ36,000พี่น้องอยากได้สนใจทักมานะครับนี่36,000ทั้งสองตัวแม่นี่กับแม่ม่านครับนี่ แม่นี่แม่ม่าน4 เดือนแล้วครับท้องกลมแล้วครับเห็นชัดเริ่มเห็นแล้วนะครับ
เบอร์โทรน้ำจ้ะ
นี่ครับโอ้พอดีพอดีครับ อยู่140พอดีครับสองแม่นี่พี่น้อง เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ครับนี่ สีนวล มักแดงเอาพอแดงใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อไปต่อยอดเอาครับ ครับอยากได้สองแม่นี่ก็โทรมาครับเบอร์
088
088
318
318
6975
6975
พ่อสมปอง
พอสมปอง บ้านดอนแดงเนาะ
จ้าดอนแดง
พอสมปองดอนบ้านดอนแดง อำเภอหนองสองห้องเงี้ยลากก็อยู่ติดถนนเส้นหนองสองห้องไปบ้านไผ่แหละครับนี่
ติดป้ายติดเลย
มีป้ายติดอยู่หันแล้วครับนี่ ครับสวยอยู่แม่นี่สวยครับนี่ทั้งสองแม่นี่ พอดีครับราคากับลำตัวกับพอดีเนาะถือว่าพอดีกันเนาะครับเนาะ พี่น้องอย่างไรค่อยทักมาครับนี่ โอ้มาเบิ่งแม่นี่ครับ หนาคือว่าท้องเลยนะครับเนี่ย ด่างคือหมูเนาะ
แม่นครับ
ด่างมันด่างหมูนะครับนี่ จักบาทแล้วครับห้องไว้นี่
ห้องไว้35ครับ
โอ้ห้องไว้35ครับ
ต่อได้
ไม่หลังปีเลียด ง่วงบามันนี่ครับนี่ แข้งขาดีครับ35ห้องไว้ซื้อเนาะ
แม่น
ราคาต่อไหนนะครับนี่ มาเบิ่งหางมาเบิ่งดากครับคือหมูคือดากหมูครับนี่ กกหางไงครับนี่ กกหางไงบ่งบอกว่าลักษณะเป็นงัวที่ สมส่วนสมบูรณ์นะครับ เสื้อสายไลติงเพิ่นก็มาดีเติบอยู่ครับนี่พวกหางใหญ่สิเนาะ งวดที่สมบูรณ์สมส่วนแล้วครับเอา35,000ครับนี่ ต่อเอาครับ
8 เดือน 8 เดือนครับ
อายุ8 เดือนโอ้งอหน่อยตัวนี้เนาะโอ้งอหน่อยครับสัวเพิ่นได้ทับเพิ่นสูง ชน104 105เหมือนเนาะส่วนได้ทับเนาะ404พุ่นแล้วครับนี่ ว่าถ้าได้8 เดือนนึงพี่น้องบามันหัวหลุนเลยเนาะ
ครับ
พี่น้องอยากได้บามันหัวหลุนครับลำโตอ่างดีครับไม่อ่างดีขาใหญ่ ดากหมู <laughs> พวกหางใหญ่พร้อมโทรมาเบอร์ใดครับ
อะไรครับ
เบอร์โทร
065ครับ
065
365
365
2603
2603โทรได้นะครับเบอร์นี้นะพี่น้องเนาะ
เสียบ้านครับ
โทรมาไปครับ
เสียบ้าน
เสียบาท เสียบาทจังหวัดไหนเนาะครับ
อยู่อำเภอหนองสองห้อง
น้องสองของเฮานี่เนาะครับโทรมาเบอร์นี้ครับมาเบิ่งด้านแจ้งด้านใสนะครับนี่ ด้านนี้ชัดเจนดีครับ นี่โอ้ แผ่นหลัง
งัวลูก
อืม หาเบิ่งแม่ลูกครับมันนี่ แม่ลูกสีดำๆลูกแม่ลูกผูเนาะครับ ลูกเพศผู้ครับแม่ลูกลูกเพศผู้ครับ แม่เพิ่นกับพามาเนาะ ลูกเพิ่นกับพามากันครับนี่พา ฮินดูบาซินกับบามันมาครับแม่ก็สีสูงอยู่ร้อย มี145นี่ครับแม่เพิ่นเนาะ สูง145ฝ้อยหางดีครับ ก็หางใหญ่ฝ้อยหางหอดดินเลยครับตัวนี้พุ่นน่ะ ดูดินมับเลยนะครับเนาะ ลูกอายุจักเดือนแล้วครับ
6 เดือนครับ
ลูกอายุได้6 เดือน เอาส่งเดียวกันกับแม่เลยเนาะลูกเนาะติดหูมาคือแม่ครับนี่สีดำครับ พี่น้องมักสีแบบนี้ครับหนาโหนกนู่น ลูกตัวที่ไหนมันเนาะครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามพี่น้องมักสีแดงใส่แดง มักสีขาวใส่ขาว มักบามันใส่บามันมัก ฮินดูใส่ฮินดูนะครับตัวที่สามนี่ครับเนี่ย น้ำช่วงล่างอามีเห็นดีครับนมชัดเจนครับ นมออกมาชัดเจนนี่ครับ เบิ่งขอขาครับขอขาบ่หยอบ่ปูดเนาะ ราคาจักบาทอยู่ครับแม่ลูกนี่
ได้7 5ครับ
อยากได้75,000พี่น้อง75,000พี่น้องสนใจอยากได้ทักมาครับเบอร์
เบอร์
083
354
354
8675
8675ครับทักมาเบอร์นี้นะครับสองแม่ลูกนี่ครับนี่ลูกเพศผู้เมื่อมาตะบ้านไหนเนาะครับนี่
ไปหน่อยครับ
มาตะเปื่อยหน่อยเฮาเนาะครับนี่ เบื้องด้านข้างโอ้ยชัดเจนนี่ครับแม่นี่ยาวดีครับนี่ อ่างสวยครับอ่างพอดี ลูกเพศผู้ด้วยครับตัวที่สองนี่ลูกเพิ่น
อ่างสวยครับ
ตัวต่อไปตัวที่สามลูกต่อไปเนาะพี่น้องทับเอา แม่ท่านขึ้นตะเกียบไป
แม่ทับแล้วครับ
โอ้ทับไปแล้วบ่
ครับผม
ทับไปยังไงครับ
ครับครบโตไปครับ
ทับโค้มโตทับบามันหรือทับอินดู
ประมาณ
ทับบามันเลยเนาะแม่เพิ่นทับบามันไปเด้อครับทับโค้มโตไป
ทานแล้วครับ
พลาดแล้วครับผม
ผ่านหนึ่งรอบ ผ่าน1 เดือนครับไปรุ่นเดาเลยเนาะ มาเบิ่งแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับสีเม็ดเข่า นี่ครับแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผูเนาะครับ
ลูกปูครับผม
แม่ลูกลูกผูเนาะ แม่นี่สีเหลืองเม็ดเข่าลูกเพิ่นก็สีคล้ายๆกันติด ลูกเพิ่นติดดำมาอยู่ด้วยครับนั่น ติดคลิปมาอยู่ ติดบทห้องไว้จักบาทครับแม่นี่
ห้องไว้55ครับ
ห้องไว้55,000ครับแม่ลูกโคมนี่นะครับ55,000นี่ นานกนุ่นครับแม่มันพุ่นอะ ลูกตัวไหนมันครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกตัวแรกเลยบ่ อันนี้ลูกแรกเลยครับลูกที่สองพี่น้อง ไปหาทับเอาเนาะ ห้องไว้ราคา 65โอ้55ครับ
55
ห้องไว้ราคา55,000บัดนี้สิย่างไปเบิ่งทางพุ่นได้บ่
ได้เลยครับ
นี่ครับนี่
ได้บายได้ลูกได้
เบิ่งดากมหามงคลนะครับแม่เพิ่นก็สูง145อยู่ด้วยครับแม่เพิ่นเนี่ย115กว่าพุ่นนะครับนี่นี่ลูกแข้งขาลูกเพิ่นลูกเพศผู้เนาะ นี่ครับ ตัวต่อไปพี่น้องไปทับเอา อ่ะพี่น้องอยากได้โคแม่ลูกนี่ครับ โทรทักมาหาเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
โทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
เบอร์081
081
7763
7763
011
011
ครับผม
งวมาจากบ้านใดเนาะครับ
อ๋อมาจากนาเชือกครับผม
มาจากอำเภอนาเชือกนะครับเนาะนี่ครับนี่ทักโทรถามต่อได้ครับ
มาพี่มาพี่
เอาแม่นี่ แม่ลูกกินนมอยู่ตัวนี้แม่
กินน้องตกตัวอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เอาแม่ลูกจะคมครับ
แม่มันจะละดีบีบขาไว้นะว่าจะยืนบ่ได้แหนนกอย่างเดียว
โอ้ มันกับบ้านในพ่อเศร้าเนาะนี่ พุ่นอ่ะครับมาเบิ่งแม่โคมอีกโคมหนึงครับนี่ แม่นี่สูง
สูง
หนาลงนู่นแม่กระทบมาอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ครับแม่กับพามาครับแต่ว่าลูกนี่มาบามันหลายหลายครับนี่ โคมอยู่นมอย่างเดียวลูกเพศผู้เนาะครับเนาะ แม่สูง145บวกพุ่นละเนาะ
59 59ราคาบอก
ราคาห้องไว้59,000ครับ มาเบิ่งแม่ลูกครับ59,000ลูกที่สองบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกเลยเด้เนี่ย
ลูกแรกเลยบ่
เอองัวลูกแรกเด้
โอ้ลูกแรกเลยครับเนี่ย
มันจอยงัวลูกแรก
มันหันจอยเองเนาะน้ำเลี้ยงบ่ถึงหรอวะนี่เหรอ
แม่นหลายตัว
งัวหลายโตน้ำเลี้ยงบ่ดีเนาะ
20 ตัวพุ่นเนาะ
ปลาฮาด งัว22โต คอยทยอยขายเอา เอาครับนี่ แม่นี่ครับ สำหรับสายขุนเนาะครับเนาะเอาไปเลี้ยงไปขุนนี่แม่เลยเลยครับเนี่ยจะจอยแบบนี้ ขุนขึ้นอ่องต้องขึ้นกับกำไรเลยเลยครับ
โอ้ยว่าแต่มันได้ทับว่ามันบ่คือนานขึ้นแต่บ่ลูกมันได้3 เดือน
บ่ทันได้ขึ้นลูก3เดือนให้มัน4 เดือนพอดีลูก
3 เดือน 4 เดือน3 เดือนกว่าหรอก
อีกเดือนหน้าพุ่นละครับเดือนหน้าสิเป็นประจำเดือนอยู่ละ
อันนั้นมันทับนี่อู้เต็มที่เลย
50,000เท่าไหร่ก่อน
59,000อ่ะ
59,000อ๋อพี่น้อง59,000ครับอันนี้เพศผู้นะครับลูกแรก ท้องว่างแม่มันลูกได้3 เดือนนี่ครับ อยากได้โทรมานะครับเนาะเบิ่งช่วงหน้าครับ
ได้ทักมาเลย
ได้ทักมาเลยนะครับเนาะ เขามีกันเดียวครับลูกเดียว
โอ้ยลูกแรกเนาะ
หน้านกนู่นตัวโก้ยเนาะ จังซี่ละ จ้อยๆนี่แหละไปขุนเอา <laughs> มันค่อยอ้วนไว้เนาะ
โอ้ย
ครับเอาจ้อยๆไปขุนค่อยอ้วนไว้
คันผู้มีหน่อยโตเนี่ยหัวเนี่ย
อ้วนขึ้นมาราคา6-7 พุ่นเด้นี่เนาะ อ้วนขึ้นมานี่เอาโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
089
089
241
241
8749
8749ครับโทรทักถามต่อเอาเด้อพี่น้องเนาะ
แม่สมพรแม่สมพรเด้อ
แม่สมพรครับนี่
แม่สมพรมาเลยค่ะมาเลย
หลายเอาไปซอยกันเลี้ยงแน่
หนาคงปิดซอยกันเลี้ยงแน่เอาไปซอยกันเลี้ยงแน่หลายตัว
ชุดนี้พอดีล่ะฝนลงมา หน้างามพอดี งัวมันนี่เขาเง่าครับ เขาคืองัวแหกหน้าขนครับนี่เขาเง่า
41
มาเบิ่งงัวแม่เดียวครับ41
ราคา
แม่นี่ติดโบสเลยครับ หลังกับโบสครับคุยดำนะครับหลังคุยดำ
แม่น
ใบหูติดมาหลายแข้งขาหน้าขา แม่เดียวลูกขายมื้อนี้บ่ครับ
แม่นครับ
ลูกขายออกมื้อนี้แล้วครับเนาะนี่
แม่นครับ
เหลือแต่แม่ครับล้มตัวดีเติบครับหนังหนา ราคา41บ่ครับ
แม่น
ห้องไว้41,000กัดต่อรองได้อยู่เนาะ
แม่น
ห้องไว้ซื้อครับนี่ เบิ่งเล็บโอ้เล็บดีตัวแม่นี่แม่เนาะ นม นมชัดเจนดีครับ นมตะปุชัดเจนดีห้องไว้40,000เอาพี่น้อง41,000ต่อเอา ห้องไว้ซื้อ อยากได้โทรมาเบอร์ไหนพอ
084ครับ
084
7900ครับ
7900
942ครับ
942ครับแม่นี่นะครับเนาะ เท่าโบสครับเท่าโบสหลายคนหลายท่านมองหาเท่าโบสอยู่เนาะครับเนาะนี่ครับพอแล้วครับเท่าโบสงอมาตาใส่เนาะครับนี่
เพราะว่ามาตามอำเภอเปียน้อยครับ
มาตาเปื่อยน้อยเฮาเนาะครับมาตา
ตำบลวังม่วงครับ
อำเภอเปื่อยน้อยตำบลวังม่วงนี่ครับนี่ด้านนี้ด้านหน้าคนครับ ความสูงมา143 44ครับ43 44 45นี่ครับอยู่นี่นะครับเนาะความสูง ครับห้องไว้41ต่อเอานะครับต่อเอา แม่แดงนี่ของไผเนาะครับเนี่ย
แม่จะเป็นจังไดเมียแดงอยู่นี่แหละครับ ออกหมดเลยนะเอาตัวใหญ่เด้อลงไปในหันนี่มันสิตัวใหญ่ <laughs> ราคาว่า57เท่านั้น
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้50เอาบ่โง่หูตัวนึงนะครับเนาะ
เอองอหู
โอ้ติด ตามมันหลายครับ
ขายพี่สาวมันไปแล้วก็เลยห้องหาหมูอยู่นี่
โอ้ อันเพิ่นขายหมูเพิ่นไปเออเหลือ โอ้สูงตัวนี้150เพิ่นตัวนี้
150
แม่นี่สูง150เนาะครับเนาะสีแดง จักปีแล้วครับจักปีแล้ว
หัวปี4 เดือนนี่แหละครับ
ปี4 เดือน ปีงวดสุดนี่ก็สิทับประมาณ2 ปีเนาะ
ครับ
เพิ่นสิทับนะครับนี่ เบิ่งช่วงดากช่วงหางโอ้นี่ครับดากหาง150เด้อเนาะ
ครับ150
150กว่าเด้ครับแม่นี่ โครงสร้างยาวครับโครงสร้างยาวดีเอาพี่น้องอยากได้ครับนี่ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ราคาว่าไว้57ครับ
ราคาห้องไว้ซื้อเนาะ
ครับ
57,000พี่น้องอยากได้ครับโครงสร้าง ยาวๆสิเนาะเป็นงัวแม่สาวครับนี่ซื้อไปคุณไว้อีกจักน้อยสักก่อน
ไปทับเอาประมาณ
อยากได้ประมาณทับเอาอยากได้ ฮินดูบาซินก็ทับเอาครับ เอาครับ โตสำนีราคานี่ครับทักมาหาเพิ่นได้เนาะ
ยืนยกยืนหงายดีพวดทักมาได้ครับ
พุ่นนะครับ การยืนกันยังงามเนาะแม่นี่เนาะสูง
ยืนสง่าดีพวด
เป็นงัวสาวน้อยครับ
ครับ
อยากได้โทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
094
084
3094
094
370
370
4168ครับ
4168 094เนาะครับเนาะ
ครับ
094นะครับเนาะเป็นที่แรก สูง150ผลแล้วครับเนี่ย150บวกกันด้วยครับแม่นี่ ทางได้เนาะ ทางได้ เบิ่งแม่นี่ ประเภทตันตัน <laughs> ตันครับแม่นี่นะครับเนาะ จักบาทนะครับแม่นี่
อันนี้ว่า46แล้วครับ
โอ้ราคาห้อง46เนาะ ตันมือเกินครับนี่ท้องมอนอนนี่เนาะ
เขาเจ้าว่าทับได้3 เดือนแล้วครับ
โอ้ทับไว้3
เขาเจ้าบ่ขายลูกมาให้น้ำ
เดือนแล้ว ทับไว้3 เดือนแล้ว ได้แต่แม่มา ลูกคนบ่ให้มา ฝ้อยหางดีครับก็หางดี ท่านถึง140ไปเนาะ ยังมันถึงนี่เนาะ137ครับนี่ แต่ว่า ได้หนา ได้หนาครับ ราคานี่เนาะ อยากได้พี่น้องโทรมาเบอร์เลยนะครับ
089ครับ
089
227
227
4533
4533นี่ครับแม่นี่ครับ เดี๋ยวมากๆว่าก็เริ่มจะเศร้าเลยเด้เนาะ <laughs> สู้ เครื่องดำด้วยครับผม ใบหูหน้าขาเครื่องเพศ ขอบตาครับติดโบสไห้นะครับเนาะ โอ้นะครับ โบสูงแต่ว่าได้หนาครับแม่นี่ได้หนา นมชัดเจนครับ
เออเบิ้ง
อ่ะมาเบิ่งครับบาดนี้โตบักใหญ่ครับไปเบิ่งพวกหาง เครื่องดำครับ พวกหางใหญ่ไฟหางหอดดินมับได้เลยนี่ครับนี่ หอดดินมับเลยครับหนา
ต้องได้4 เดือนแล้ว
สีขาวนวล ท้องใน4 เดือนครับ พาอินดูบาซินมาครับเนาะ บามันอินดูบาซินไม่หนาครับปันดากปันใน150กว่าเนาะ
150 กว่า 60อยู่หรอก
ความสูงครับ150สิไป60คนได้ครับนี่150คนนะครับ150สิไป60ชนๆแล้วเนาะ นี่ครับมาวัดซื้อนี่ค่อยเป็น60ครับนี่ ชน60 160ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
4 เดือน4 เดือน
ท้อง4 เดือนทับยังไงเนาะครับ
ครับมังกรแดง
ทับมังกรแดง มังกรแดงนี่เป็นง้อหูบ่ครับ
ไอ้เป็นบะมัน
มังกรแดงอ่ะโอ้ทับเจ้ามังกรแดงเป็นง้อบามันแดงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ เขาทับได้ประมาณ50 ตัวแล้วเขาก็เขาขึ้นมาจากปากช่อง
โตมังกรแดงเนี่ย
ครับ
โอ้หนาครับนี่หลังนี่ว่างผ้าเขาหากินได้เลยนี่หลังมัน <laughs> หนาโหนกนุ่นครับ แข้งขาคอบ่ปูดบ่ปีดนะครับเล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่ง
ครับผมมีปัญหาผมมีปัญหาน้องกับสีโต
นมชัดเจนครับลึงน้ำใต้น้ำล่างบือเห็นดี หางโอเคใส่ได้ครับติดโบดพร้อม ลูกใดครับในท้องนี่ ลูกที่ใดในท้องมัน
ลูกสองลูกสองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับ
ราคาเด้ครับท้องไว้
ราคา62
เปิดไว้อยู่62,000พี่น้องอยากได้ครับ62,000แม่นี่ครับโทรมาเบอร์ใดเนาะพอ
083
083
675
675
4812
4812ทักมาได้เลยนะครับเนาะ งวดอยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
อยู่วังผือ
อยู่ว่างผือนะครับนี่ครับเบิ่งรอบๆอีกจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้หนาครับนี่หนา หนังหนาซาใหญ่นะครับประเภท สีขาวนวลอุพุบ
เจ้าลงให้ผม
ครับคลิปนี้วันนี้ก็ปิดกันอยู่นี่นะครับเนาะขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ จังค่อยพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ